EP 2501 ข้อหารือภาษีอากร วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 เรื่อง ภาษีเงินได้กรณี สิทธิประโยชน์ทางภาษีเกี่ยวกับ การดำเนินการตามพระราชบัญญัติส่งเสริม และพัฒนา คุณภาพชีวิตคนพิการ พ.ศ. 2550 ข้อหารือ ตามมาตรา 20 อนุ 10 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พ.ศ. 2550 กำหนดให้ คนพิการมีสิทธิ์เข้าถึง และใช้ประโยชน์ ได้จากสิ่งอำนวยความสะดวก อันเป็นสาธารณะตลอดจน สวัสดิการ และความช่วยเหลืออื่นจากรัฐ หน่วยงานจึง ขอหารือว่า กรณีบุคคลธรรมดาและบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ได้บริจาคเงิน หรือวัสดุอุปกรณ์ เพื่อใช้ในการปรับสภาพแวดล้อม ที่อยู่อาศัยให้แก่คนพิการ จะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีหรือไม่ และต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข อย่างไร แนววินิจฉัย พระราชกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้น รัษฎากร วงเล็บ ฉบับที่ 519 พ.ศ. 2554 ประกอบประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีเงินได้ วงเล็บฉบับที่ 214 เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไข การ ยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับเงินได้ที่จ่าย เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดให้คนพิการ ได้รับสิทธิ์เข้าถึง และใช้ประโยชน์จากสิ่งอำนวยความสะดวกและความช่วยเหลืออื่นจากรัฐ ลงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2555 กำหนดสิทธิประโยชน์ทางภาษีสำหรับ ค่าใช้จ่ายในการจัดให้คนพิการได้รับ สิทธิ์เข้าถึง และใช้ประโยชน์จากสิ่งอำนวยความสะดวก และความช่วยเหลืออื่นจากรัฐตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ วงเล็บ สิทธิเข้าถึง และใช้ประโยชน์ สรุปได้ดังนี้ ข้อ 1 ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาให้แก่บุคคลธรรมดาเป็นจำนวน ร้อยละ 100 ของเงินที่จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดให้คนพิการ ได้รับสิทธิ์เข้าถึง และใช้ประโยชน์ ข้อ 2 ยกเว้น ภาษีเงินได้นิติบุคคลให้แก่บริษัท หรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลเป็นจำนวน ร้อยละ 100 ของรายจ่าย ที่เป็นจำนวนเงินหรือมูลค่าทรัพย์สินที่จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายในการ จัดให้คนพิการ ได้รับสิทธิ์เข้าถึง และใช้ประโยชน์ และในกรณีที่บริจาคเป็นทรัพย์สิน จะต้องเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องโดยตรง และได้มาในระหว่างเวลาการดำเนินงานของโครงการของรัฐ ในการจัดให้คนพิการได้รับสิทธิ์เข้าถึง และใช้ประโยชน์ ข้อ 3 การ ได้รับยกเว้น ภาษีเงินได้ตามข้อ 1 และข้อ 2 จะต้องเป็นการจ่ายให้แก่หน่วยงานของรัฐที่ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรง ในการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และต้องเป็นค่าใช้จ่าย เพื่อการดำเนินงานตามโครงการของรัฐซึ่งจัดให้คนพิการ ได้รับสิทธิเข้าถึงและใช้ประโยชน์ ข้อ 4 ผู้บริจาค ที่จะใช้สิทธิยกเว้นภาษี จะต้องแสดงหลักฐานเป็นหนังสือ ที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐนั้น ที่พิสูจน์ได้ว่า ได้จ่าย ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานตามโครงการของรัฐให้แก่ หน่วยงานของรัฐ ซึ่งจัดให้คนพิการ ได้รับสิทธิ์เข้าถึง และใช้ประโยชน์ หรือกรณีที่หน่วยงานของรัฐรับบริจาคผ่านระบบบริจาค อิเล็กทรอนิกส์วงเล็บ e-donation ผู้บริจาคจะต้องมีข้อมูลการบริจาคที่ปรากฏในระบบบริจาคอิเล็กทรอนิกส์วงเล็บ e-donation เป็นหลักฐานประกอบการใช้สิทธิ์ยกเว้น ภาษีเงินได้